สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง
เธอจงพิจารณากายที่อาดูร เปื่อยเน่า ไหลเข้าไหลออก ซึ่งคนเขาพากันปรารถนายิ่งนัก เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายที่ประชุมกันเป็นกาย เป็นของว่างเปล่า มิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อย่าเวียนมาสู่โลกนี้อีก เธอจงสำรอกความพอใจในภพชาติเสีย เธอจักสงบระงับอยู่ตลอดไป สรีระกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูก ฉาบทาด้วยเนื้อและเลือด เป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความหยิ่งทะนงอหังการ ความลบหลู่ดูหมิ่น ความช่อฉน และความโศกเศร้าทั้งปวง
ขออานุภาพแห่งพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพภุมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งพระพรหมทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง สัพพเทวานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ขออานุภาพแห่งเทพยดาทั้งหลาย จงปกปักรักษาสรรพชีวิตทั้งปวง ชายผู้สวมผ้าฝ้าย เปื่อยเก่า ผุผุพังพัง อาศัยอยู่ในเถื่อนถ้ำ ฝังกายอยู่ในพง พนา สามสิบสอง ข้อตักเตือนสำหรับท่านดอจีวอนชู ขอน้อมคารวะแด่คณาจารย์ทั้งปวง ครั้งหนึ่ง ที่ท้องน้ำดูเจน ในเมืองดรินมาดริน ท่านมิลาเรปะ ได้เทศนาอบรมสั่งสอนบรรดาสานุศิษย์และสาธุชนทั้งหลาย ทั้งยังจัดให้มีการฝึกปฏิบัติบำเพ็ญสมาธิภาวนาด้วย ปรากฏว่าผู้ปฏิบัติส่วนมากได้รับประสบการณ์ที่ดี ท่ามกลางบรรดาสานุศิษย์ที่มาประชุมฟังธรรม ชายหนุ่มดอกอม ผู้ซึ่งแรกเริ่มได้รับประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรม ได้กล่าวขึ้นว่า ท่านอาจารย์ เมื่อกระผมระลึกถึงความน่าสะพรึงกลัว แห่งสังสารวัฏ และมีจิตน้อมไปสู่สภาพ ยิ่งกว่าสุขแห่งการสละปล่อยวาง กระผมก็ไม่สามารถนั่งลงอย่างเกียจคร้าน ได้แม้เพียงชั่วขณะเดียว ขอได้โปรดกรุณา รับกระผมไว้เป็นเด็กรับใช้ด้วยเถิด กระผมจะได้ภาคเพียรอุตสาหะ พยายามปฏิบัติบำเพ็ญทั้งกลางวันและกลางคืนทีเดียว เมื่อกระผมได้ระลึกถึงอริยทรัพย์ของท่านอาจารย์ โลกียทรัพย์ทั้งมวลก็หมดความหมายลงโดยสิ้นเชิง ขอท่านอาจารย์ได้เริ่มแสดงธรรมเถิด
คำสั่งสอนของอาตมา ก็คือคำสั่งสอนเดียวกันกับท่านมหาสมณะดอจีชาง ผู้เป็นองค์พระพุทธเจ้าวัชระธารา หลวงปู่ผู้ทรงมหิทธานุภาพของอาตมา คือท่านทิโลปะ มหาบัณฑิตผู้ยิ่งใหญ่ของอาตมา คือท่านนาโรปะ บิดาผู้ให้กำเนิดชีวิตทางธรรมแก่อาตมา คือท่านมารปะผู้ถ่ายทอดพระธรรม อาตมาคือสมณะมิลาเรปะ วิสุทธิบุคคลทั้งมวลนี้เป็นผู้แจกแจงคำสอนอันลึกซึ้ง และเป็นผู้ประดิษฐานอาตมาสู่ภูมิธรรมเบื้องสูง ณ บัดนี้จงได้สดับธรรมคีตาจากอาตมา ถึงสิ่งหลอกลวงหกประการ โบสถ์วิหารอันโออาวิจิตรพิสดารนั้น ไม่ได้แตกต่างอะไรกับโรงไม้ ที่ใช้เก็บรวบรวมบรรดาไม้ลอยน้ำที่กลวงเป็นโพรง แม้ว่านักบวชเหล่านั้นจะได้ปฏิญาณโอ้อวดถึงความหยั่งรู้และความบริสุทธิ์ในชีวิตสมณะ มันก็เป็นเพียงมารยาสาไถที่หลอกลวงผู้คน อาตมาย่อมไม่ปรารถนาที่จะสมาคมกับญาติธรรมเช่นนี้ อาตมาผู้ซึ่งเต็มไปด้วยความอิสระเสรีแห่งดวงใจ ย่อมหนีห่างจากการนินทาว่าร้าย และเสียงพร่ำบ่นทั้งมวล เมื่อเตโชธาตุถูกปลุกเร้าขึ้นในภายใน บรรดาเสื้อขนสัตว์ก็หมดความหมาย ภาระต่างๆที่ร้อยรัดผู้คน ย่อมเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนา งานจำเจในบ้าน ล้วนเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายสำหรับอาตมา เมื่อโทสะจริตถูกปลุกเร้าขึ้นมาครอบงำผู้คน โภคทรัพย์และการครอบครองทั้งมวลก็ไร้ประโยชน์ อาตมาย่อมไม่ใส่ใจกับการสะสมวัตถุปัจจัย เพื่อความร่ำรวยมั่งคั่ง เมื่อความภาคเพียรอุตสาหะได้งอกงามขึ้นในภายใน บรรดาลูกๆและสานุศิษย์ทั้งหลายก็หมดความสำคัญ อาตมาย่อมไม่ต้องการผู้มาเยี่ยมเยียน เพราะล้วนเป็นไปเพื่อรบกวนการปฏิบัติบำเพ็ญ เมื่อคำสอนอันลึกซึ้งถูกนำไปปฏิบัติจริงๆ ปริยัติธรรมทั้งปวงก็หมดความหมาย ความรอบรู้ทางปริยัติที่ไม่มีการปฏิบัตินั้น ย่อมเพียงแต่ปลุกเร้าให้บังเกิดความหยิ่งพยองลำพองตนขึ้นในภายใน ด้วยเหตุนี้ อาตมาจึงไม่นิยมการศึกษาด้วยตำรับตำราใดๆ นี้คือธรรมคีตาแห่งสิ่งหลอกลวงหกประการ ซึ่งท่านทั้งหลายจะต้องนำไปพิจารณาและระลึกถึงข้อชี้นำของอาตมา เพื่อเตือนตนอยู่โดยสม่ำเสมอ
ลูกศิษย์หนุ่มกล่าวขึ้นว่า โศลกบทนี้ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ เพื่อเห็นแก่สรรพชีวิตผู้โง่เขลาเหมือนพวกเรา กระผมขออาราธนาให้พระคุณเจ้า แสดงธรรมคีตาถึงกุศลและบารมีทั้งหกของท่านด้วยครับ ท่านมิลาเรปะ ได้แสดงบทโศลกว่า
แม้ว่า อาตมา จะไม่นิยมการโอ้อวด แต่เพื่อเป็นการสรรเสริญคุณอันยิ่งใหญ่ของพระธรรม อาตมาจะได้กล่าวถึงความยิ่งใหญ่หกประการ ยิ่งใหญ่หนักหนา คือพระเมตตาคุณอันไม่มีประมาณของบรรดาคณาจารย์และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่หนักหนา คือความกรุณาของบรรดาปวงเทพเจ้า ยิ่งใหญ่หนักหนา คือพลังอำนาจ ของบรรดาผู้ที่ปกปักรักษาพระธรรม ยิ่งใหญ่หนักหนา คือศาสนธรรมคำสอน ที่เป็นเสียงกระซิบอยู่ในภายใน ยิ่งใหญ่หนักหนา คือความวิริยะอุตสาหะของมิลาเรปะ และท้ายที่สุด ยิ่งใหญ่หนักหนา คือความจงรักภักดีของบรรดาสานุศิษย์ สำหรับความปรีดาปราโมทย์ทั้งหกประการนั้นได้แก่ การพำนักอาศัย อยู่ในดินแดนที่ปราศจากผู้คน การละลึกถึงคำแนะนำของท่านอาจารย์ การนั่งอยู่บนอาสนะ ที่รองนั่งของอาตมา การหลีกเร้น อยู่ในท้องถ้ำที่เงียบสงบ การผจญกับความหนาวเย็นและความอดอยากได้โดยไม่มีทุกขเวทนา การรู้จักบำเพ็ญฌาน เพื่อให้มีพลานามัยอันสมบูรณ์อยู่เสมอ การประชุมกันหกอย่างได้แก่ การมาเยือนของสาธุชน ในเวลากลางวันณสถานที่แห่งนี้ การมาเยือนของบรรดาเทพธิดา ในยามราตรี เครื่องอุปโภคบริโภค ถูกนำมาในเวลารุ่งอรุณ กงล้อแห่งธรรมจักร หมุนดำเนินไปตลอดเวลา ในจิตวิญญาณของอาตมา โลกภายนอก และธรรมชาติของดวงจิตในภายใน ประชุมกันเป็นเอกสภาวะเดียว อาตมาเฝ้ารักษาอยู่หกอย่าง ได้แก่ อาตมาเฝ้ารักษาโพธิจิต ในมณฑลรักมา อาตมาเฝ้ารักษานกอินทรี ในหุบเขาอัญมณีแดง อาตมาเฝ้ารักษาท้องฟ้า บนยอดภูผาแดง อาตมาเฝ้ารักษาสิงโต ในถ้ำเสือที่ย่านมอน อาตมาเฝ้ารักษาพืชสมุนไพร ของถ้ำอัญมณีกาดายา อาตมาเฝ้ารักษาดุลยภาพ ที่ภูเขาศิลาขาวฟันอาชา ความงดงามหกอย่างของภิกษุมิลาได้แก่ ทัศนียภาพ แห่งความวิมุตติหลุดพ้น การบำเพ็ญโยคะ ตามแบบฉบับของท่านนาโรปะ การปฏิบัติบำเพ็ญในส่วนที่ลึกซึ้งอย่างชำนาญ การบรรลุถึงกายทั้งสามแห่งพุทธะ ความเมตตากรุณาแห่งบรรดานักบุญกายูบา ข้อชี้แนะ อันเต็มไปด้วยแก่นสารสาระของมิลาเรปะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ปุถุชนที่มืดบอดนั้น มีมากมายนัก ผู้ปฏิบัติธรรมมีเพียงจำนวนน้อย ความทุกข์ทรมานทั้งปวง คือการชำระรอยแค้น ของวิบากผลแห่งอกุศลกรรม ความสุขทั้งปวงคือของกำนัลจากกุศลกรรม ความทุกข์หรือสุข ย่อมเกิดจากการกระทำของตัวท่านเองโดยแท้ ณ บัดนี้ ขอให้เราอธิษฐานว่า จะได้กลับมาพบกัน อย่างสม่ำเสมอในอนาคตกาล
เมื่อฟังท่านมิลาเรปะ แสดงบทโศลกจบลง บรรดาสานุศิษย์และญาติโยมทั้งหลาย ต่างพากันร่าเริง และแยกย้ายกันกลับที่พำนักของตน ส่วนชายหนุ่มดอกอม กลายเป็นลูกศิษย์ของท่านมิลาเรปะ ต่อมาภายหลัง เขาถูกนับว่าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดท่านมิลาเรปะ เป็นที่รู้จักกันในนามดอกอมเรปะดอจีวอนชู นี่คือตำนานเรื่องราวของเรปะดอจีวอนชู